สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังของช่องนิยาย Yฟังฟินฟินทุกท่านครับ เร่รักสุริยันจันทราซึ่งเป็นภาคต่อของ ข้าน้อยชื่อคณิกาฝ่าบาท ปริยวิทย์นำมาอ่านให้ได้ฟังกันแล้วนะครับ วันนี้เสนอเป็นบทที่สี่ที่มีชื่อว่า เหลียนซุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โปรดมาติดตามลุ้น ในตอนนี้ว่า ใครกันแน่ที่เป็นศัตรูของลูกพี่ซัน คนที่ซวยจะเป็นใครกันล่ะ ถ้าไม่ใช่สุยุน้อยของเรา โปรดติดตาม ลุ้นและเอาใจช่วยสุยุกันได้แล้วครับ ไอ้แจ็คมันหนีไปถึงไหนแล้ว ไปสืบมาเดี๋ยวนี้ ครับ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 คุณเหลียน ผมจะรีบสั่งให้คนไปจัดการตามที่คุณเหลียนสั่งเดี๋ยวนี้เลยครับ ทิวรีบวิ่งจากไปอย่างไม่คิดชีวิต เหลียนซุนไม่ใช่แค่นักเลงกระจอกอย่างพวกไอ้เก่า หรือจิโกหน้าปากซอยอย่างไอ้แจ็ค ที่กำลังหนีตายหัวซุกหัวซุนอยู่ในตอนนี้ เหลียนซุน คือมาเฟียที่โหดเหี้ยมที่สุดแล้วในสายตาของทิว มาเฟียในคราบของนักเลงหน้าหล่อที่สาวๆต่างก็หลงไหล หรือจะพูดอีกอย่างก็คือ เขาคนนี้ เป็นเจ้าพ่อที่โหดเหี้ยมที่สุด ในสามโลก จะพูดอย่างนั้น ก็ไม่ผิดนัก ทิวทำงานให้กับตระกูลนี้มานาน รู้นิสัยของคนตระกูลนี้ดีที่สุด พูดน้อย ต่อยทีเดียว เอาให้ตายคาหมัด คำสั่งถือเป็นที่สุด ไม่พอใจ ก็ทำให้คนคนนั้นหายไปได้ ภายในชั่วพริบตา คิดเหรอว่า คนอย่างไอ้แจ็ค จะหนีไปไหนพ้น ไอ้หมอนี่ มีเรื่องกับพวกยากุซ่าแล้วแอบอ้างเอาชื่อของคุณเหลียนไปบังหน้า หนำซ้ำ ยังใช้อาวุธของตระกูลซุน ไปจัดการลูกน้องฝั่งนั้น ให้ตายไปอีก ส่วนไอ้ซัน มันก็แค่แพะ เป็นพวกที่ถูกลูกหลงจากระเบิดเวลาในครั้งนี้เท่านั้นแหละ นี่เป็นหนึ่งคำพูดของไอ้ทิว ตอนมันเมา มันก็พูดออกมาจนหมดเปลือก ดนบังเอิญไปได้ยินเข้า ตอนที่ออกไปยืนรับลมอยู่หลังร้าน ใกล้กับวงเล่าของพวกไอ้ทิวมัน ได้ยินแล้ว เจ็บใจชิบหาย ชีวิตของลูกพี่ซันต้องมาพัง เพราะคำสั่งของผู้ชายที่ชื่อเหลียนซุนคนเดียว อุตส่าห์เสี่ยงชีวิต ช่วยชีวิตของลูกน้องมัน แต่กลับถูกลูกพี่มันจองล้างจองผลาญซะได้ คิดแล้วมันก็น่าเจ็บใจชิบหายเลย ว่าไหมลูกพี่ นั่นสิลูกพี่ซัน ไอ้หลงหลงเหลียนเหลียนอะไรนั่น มันเก่งมาจากไหนกันวะ เจ็บใจ เรื่องอะไรงั้นหรือ เอาก็เรื่องที่พี่อุตส่าห์ช่วยชีวิตลูกน้องมันไว้แท้ๆแต่มันดันส่งคนมาสืบเรื่องของพี่ แบบนี้มันจองล้างจองผลาญกันชัดๆเลย ว่าไหมพี่ก่อน อืม ชัด ชัดเลย ชัดมาก ชัดว่ากับแกล้มหมดแล้ว มึงไปซื้อหน่อยสิไอ้น้อย โอ้ย ฉันอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ฉันก็ไป ไหนบอกว่าจะผลัดกันไปไง มึงเป็นน้อง มึงไปอ่ะถูกแล้ว อะไรกันเล่าไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ พอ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 ไม่ต้องเถียงกัน กูไปเอง ขืนให้พวกมึงไปมีหวังได้กินพรุ่งนี้เช้าอ่ะ เมาจนลิ้นรัวกันหมดแล้ว ยังจะกินไม่เลิกกันอีก กูไปเอง ซูยุพูดตัดบทพวกขี้เมาทั้งสามคนขึ้นมาทันที เพราะวันนี้พวกมันบอกว่าเงินเดือนออก ก็เลยขอฉลองด้วยสุรากันนิดหน่อย ตอนที่เดินออกมาเห็นพวกมันอ้าปากค้างอย่างตกใจเล็กน้อย สุยุไม่เข้าใจหรอกว่าทำไม เขารู้แต่ว่าเรื่องของลูกพี่ซัน กับผู้ชายที่ชื่อ เหลียนซุนอะไรนั่น ช่างสลับซับซ้อนยิ่งนัก เอาจริงๆ ที่น้อย แล้วก็พวกเพื่อนๆ พูดมาทั้งหมด สุยุ ไม่เข้าใจเลยสักนิด การที่เขาอาสาออกมาซื้อกับแกล้มให้ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการฟังคำพูดของคนเมา ที่พูดแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับซูยุน้อยอย่างเขาเลยสักนิด ฮะ ก็รู้แหละว่าไม่เกี่ยวกับซูยุ แต่มัน ก็เกี่ยวกับคนที่ชื่อลูกพี่ซันอะไรนั่น ซึ่งก็คือ เจ้าของร่างร่างนี้นี่เอง เฮ้ย มีศัตรู เยอะจริงๆ ว่าแต่ ซื้อกับแกล้ม อาสามา ซื้อกับแกล้มงั้นเหรอ แล้วไปซื้อ ที่ไหนกันล่ะ เสียงสัญญาณเตือน ตอนประตูนั้นเปิดแล้วก็ปิดในยามที่มีผู้คนเดินผ่านเข้าออก เป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนักสำหรับซูยุ ร่างสูงโปร่งยืนจังก้าอยู่ที่หน้าประตูไม่ยอมขยับเขยื้อน มันยืนทำอะไรของมันวะ ฮัลโหลครับคุณเหลียน ผมเจอมันแล้วครับ ใช่ครับ มันยืนอยู่หน้า เอ่อ ยืนอยู่หน้าเซเว่นครับตอนนี้ เอ่อ ไม่รู้ว่ามันยืนทำบ้าอะไรครับ ยืนอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วครับ ฮะ ครับ เอางั้นเลยเหรอครับ ครับ ได้ครับ ครับคุณเหลียน รับทราบครับ ทันใดนั้นเอง หลังจากที่วางสายโทรศัพท์จากเหลียนแล้ว ทิวก็ตรงดิ่งไปหาซูยุด้วยความไวแสง เขารับตัวอีกฝ่าย พร้อมกับโปะยาสลบก่อนจะลากเป้าหมาย ขึ้นรถยนต์คันสีดำไปเลย บ้านของตระกูลเหลียนก็ไม่ต่างจากบ้านของตระกูลมาเฟียทั่วไป กว้างใหญ่ไพศาลและในขณะเดียวกันก็ลึกลับ ผู้ชายชุดดำยืนอยู่แทบทุกจุดของบ้าน ไม่เว้นแม้กระทั่ง บริเวณบ่อปลาขนาดใหญ่ที่อยู่ทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศประจำธาตุน้ำ ตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยทำให้ส่งเสริมธาตุน้ำให้มีพลัง จนเกิดเป็นความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เหลียนซุนมักมานั่งอยู่บริเวณนี้เสมอทุกครั้งที่ว่าง ใช้เวลาไปกับการนั่งมองไปที่บ่อปลา แห่งนั้นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง โดยปราศจากคำพูด เสียงร่างของใครบางคนกระแทกกับพื้นดังตุ๊บราวกับสิ่งของ เหลียนซุนหันมองตามเสียงดังนั้นช้าๆ ก่อนหันขึ้นมองหน้า คนที่พาร่างสูงของใครบางคนมาเหวี่ยงไว้ต่อหน้าเขา ไอ้ทิวมันยืนยิ้มแฉ่ง ก่อนจะกล่าวรายงานต่อหน้าเจ้านายที่เคารพของมัน คุณเหลียนครับ ผมพาตัวมันมาให้คุณเหลียนแล้วครับ ใคร ไอ้ซันครับ ไอ้ทิวมันตอบเสียงดังฟังชัดด้วยความภาคภูมิใจ แต่ทว่าเหลียนซุนกลับสูดหายใจ เอาอากาศเข้าไปในปอด เพื่อสะกดตัวเองให้ใจเย็น ราวกับอดกลั้น ก่อนจะแจ๊ะปากออกมาเสียงดัง แล้วต่อด้วยคำถามอย่างพยายามใจเย็น มึงพามันมาทำไม เอาก็คุณเหลียนเป็นคนบอกว่าให้ผมพามันมาที่นี่ เหลียนซุนทำแบบเดิมอีกครั้ง ก่อนจะพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น และแข็งกร้าวขึ้นมากกว่าเดิม ไอ้ทิว กูบอกให้มึงพาไอ้แจ็คมา กูไม่ได้บอกให้มึงพาไอ้ซันมา แล้วที่มึงบอกว่าเจอตัวอยู่หน้าเซเว่นนี่เจอใคร เจอมันเนี่ยเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ ผมจำได้แล้วครับคุณเหลียน คุณเหลียนให้ผมไปสืบว่าไอ้แจ็คมันหนีไปถึงไหน แล้วใช่ไหมครับ มึง ไปสืบหาไอ้แจ็ค แต่มึงพา ไอ้ซันมาหากูทำไม เหลียนซุนสูดหายใจเข้าเต็มปอดอีกครั้ง ก่อนจะลุกขึ้นยืนตระหง่าน ให้เดาว่าไอ้ทิวมันจะรอดไหม คำตอบก็คือ อ๋อโอ้ยผมขอโทษครับคุณเหลียน ขอโทษครับคุณเหลียน และแล้ว ร่างหนาของมัน ก็ลอยไปนอนแน่นิ่ง อยู่ข้างกันกับร่างของซูยุอย่างเงียบเชียบ ยังไม่มีโอกาส ได้ร้องขอชีวิตอีกต่อไป ถ้าจะถามถึงคำว่าผิดชอบชั่วดี คนอย่างเหลียนซุน ใช่ว่าจะไม่รู้จัก คนอย่างเขารู้จัก และแยกแยะได้ดีเลยแหละ เพียงแต่คำว่า ความรับผิดชอบบอกกับเขาว่า สิ่งไหนที่สำคัญที่สุด ไม่มีเวลามาคร่ำครวญหาคำว่าผิดชอบชั่วดีนักหรอก อย่างเรื่องที่เหลียนซุนให้คนแบกร่างของซูยุขึ้นมาพักผ่อนบนห้องพักรับแขกนี่ ก็เช่นกัน ทำเพราะอยากทำ ไม่ใช่ทำเพราะเป็นคนดี คิดได้แค่นี้ ก็ไม่ผิดต่ออุดมการณ์แล้ว เหลียนซุนยืนเหยียดเต็มความสูง สายตาทอดมองร่างที่นอนแน่นิ่ง อยู่ใต้ผ้าห่มผืนบาง อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินออกไปด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง จากนั้นที่สิงสถิตของเขา ก็ยังคงเป็นเก้าอี้ข้างบ่อปลาคราฟของเขาอยู่ดี ซูยุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ลืมตาขึ้นมาอีกทีก็มืดซะแล้ว แสงสว่างจ้ากับเสียงติ้งต่องอยู่หน้าร้านขายกับแกล้ม ไม่มีอีกแล้ว ความคิดแวบแรกที่ขึ้นมาในหัวคือ เขาโผล่ไปอยู่โลกอื่น หรือว่าโลกไหนอีกหรือเปล่า คิดได้อย่างนั้นก็ลุกออกจากเตียงนอนขนาดใหญ่ ก่อนตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่งก็เปิดประตูออกไปข้างนอกในทันที แสงไฟสาดส่องส่งตรงมาจากทางไหนสักที่ สุยุรู้แค่ว่าเขาควรเดินไปตามแสงไฟนั่น เพื่อให้ตัวเองพบทางออก พื้นน้ำสีฟ้าครามราวกับท้องฟ้า ส่งแสงทอประกายระยิบระยับยามต้องแสงไฟที่ประดับอยู่รอบทิศราวกับอัญมณี ทันใดนั้นเองร่างกำยำร่ำสันของชายหนุ่มผิวขาวสว่าง ก็โผล่พรวดขึ้นมาจากใต้ท้องน้ำผืนนั้นต่อหน้าต่อตาของซูยุ คิ้วเข้มสีดำสนิท จมูกโด่งสวยเป็นสัน ใบหน้าคมคาย ริมฝีปากหยักไม่บางไม่หนาจนเกินไป ลำตัวของเขาคนนั้นมีรอยสักกิเลนพยอง ขนาดใหญ่เต็มแผ่นหลังกว้าง ซูยุยืนอ้าปากค้างอยู่ตรงนั้นนิ่งเหมือนกับตอไม้ไผ่ที่ยืนต้นตายมาแล้วนับสิบปี ใจของเขาสั่นไหว สะเทือนไปทั่วทั้งร่าง จนขายืนแทบยืนไม่อยู่ ใบหน้าร้อนชาจนแทบลุกไหม้เป็นจุน ไม่อาจทำได้แม้แต่จะกระพริบตาเลยสักครั้งเดียวมองอะไรไอ้สัน มึงไม่เคยเห็นกูเหรอ ซูยุสะดุ้งเล็กน้อยตอนที่ได้ยินเสียงนุ่มทุ้มของอีกฝ่าย พลางพยักหน้า ทั้งส่ายหน้าไปมาให้พลวันไปหมด แล้วมึงเป็นอะไร พูดจบชายคนดังกล่าวก็ดีดตัวเองขึ้นจากสระน้ำสีฟ้าครามแห่งนั้น เปลือยกายล่อนจ้อน โชว์ส่วนใหญ่โตของตัวเอง ต่อหน้าต่อตาผู้คนมากมาย ซูยุรีบยกมือขึ้นปิดปากเงียบเพื่อไม่ให้หลุดเสียงร้องหลงของตัวเองออกไป พลางเบิกตาโพลง ขึ้นมองส่วน สำคัญของอีกฝ่าย แล้วกรีดร้องในใจเสียงดังลั่น ถ้ามึงไม่อยากเห็นก็ปิดตาไม่ใช่ปิดปาก <laughs> หรือว่าอยากเห็น ลามก ซูยุตะเบงเสียงลั่นพร้อมกับผลักอกของอีกฝ่ายจนสุดแรง แต่ทว่า พญากิเลนไฟอย่างเหลียนซุนนั้น มือไวยิ่งกว่าประหลอด เขาก็กลับคว้าดึงร่างของซูยุให้ตกลงไปในสระน้ำ ที่อยู่ ข้างหลังของเขา ตกลงไปด้วยกัน ยังไม่มีโอกาส ร้องขอชีวิตอีกเลย จบบทที่สี่ ของเร่รักสุริยันจันทราลงไปแล้วนะครับ เดิมทีสุยุคิดว่าเหลียนซุนก็คือศัตรูของลูกพี่ซัน แต่ที่ไหนได้ ทำไมผู้ชายที่ชื่อเหลียนซุนคนนี้กลับทำให้สุยุน้อยของเรา ใบหน้าร้อนฉาอ้าปากค้าง โปรดติดตามรับฟังเร่รักสุริยันจันทราได้ในตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ